สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea และตลาดคริปโตนะ ก็มีข่าวสำคัญอยู่ทั้งหมด สี่ ข่าวด้วยกันสำหรับวันนี้นะ แต่มีความกาวอยู่อันหนึ่ง พอดีลูกศิษย์นะฮะ ส่งเอ่อเหรียญ แอล ยู เอส ดี นะ ซึ่งเหตุการณ์คล้ายๆกับ Luna นะ มาให้ผมดู แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ราคามันลงไปนะ แล้วมันก็ขึ้นมานะ ขึ้นมาประมาณ สองแสนเปอร์เซ็นต์ ผมก็ ขำๆนะ ผมก็ลองลองเอาไป swap ดูจริงๆ เขาก็เตือนว่าห้ามไป swap นะฮะ ก็ลองขำๆนะ ใช้กระเป๋าที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร ไป swap ดู อันนี้ก็ต้องรอดูนะ เออ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง เออ อีกอันนึงนะฮะ วันนี้ก็กองทุนนะ Ethereum นะฮะ Future อี ที เอฟ นะ ก็จะมีการซื้อขายประมาณ เก้าโมงของอเมริกานะ ก็ต้องดูนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ตัว Bitcoin เองก็พุ่งขึ้นมานะฮะ ทำให้พวกสาย short นะ ล้างพอร์ตกันระเนระนาดเลย เดี๋ยวคงมีรายงานนะฮะ หลังจากนี้ว่า เออ สาย short นะฮะ ที่แทง Bitcoin short เนี่ย เจ๊งไปเท่าไหร่นะ อีก อีกข่าวหนึ่งนะ เป็นข่าวหลุดนะ ของ Microsoft ตอนนี้มีข่าวเก่าๆว่ากำลังสร้างนะฮะ เอ่อ กระเป๋าที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin นะ ข่าวอีกอันนึงนะฮะ มาจาก CoinGecko นะ ก็ได้มีการรายงานข่าวว่าชุมชนชาวไทยนะ ต้องบอกว่าคนไทยเลยนะ ถือ Luna Sea เป็นอันดับหนึ่งแม่นะ ชุมชนเรานี่แข็งนะ อันดับหนึ่งเลยนะ อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ ก็อีกอันหนึ่งคือชิบะนะ ชิบะติดอันดับสอง แปลว่าคนไทยนี่ชุมชนเรานี่แข็งมากเลยนะ <laughs> ชุมชนอาจารย์ต้นเนี่ยนะฮะ ก็ติดอันดับหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารลำดับแรกกัน ก็เรื่องแรกเนี่ยตัว Binance เองก็ยังคงเผาไป Luna นะ ประมาณ หนึ่งพัน ล้าน Luna อยู่นะ ยังไม่ได้มีการเผา ยู เอส ที ซี ให้ อาจจะเป็นเพราะนะ คือเขาก็กลัวว่าถ้าเผาแล้วมันจะมีการมิ้นแบบนี้เนี่ยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยยังไม่ได้ปิดการมิ้นนะ ก็คือการ swap จากสกุลเงินอื่นมาเป็นตัว อ่า ตัว ยู เอส ที ซี เนี่ยเขาก็คงยังไม่เผาให้ เพราะเขาอาจจะยังไม่สบายใจนะ ถ้าเกิดเผาไปแล้วแล้วมันมิ้นขึ้นมาทำไง เพราะมันจะมีพวกที่มิ้นจากสกุลเงินอื่นมาเป็น ยู เอส ที ซี อ่ะนะฮะ อันนี้ก็ต้องว่ากันไปในทางเทคนิคนะว่าตัว layer หนึ่งเนี่ยจะแก้ไขปัญหายังไง อันนี้ก็ยังคงเผา Luna Sea อยู่เหมือนเดิมนะ ซึ่งการเผาเนี่ยเกิดนะทุกๆเดือนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็ถามว่าเสียดายเงินเหมือนกันนะฮะ เพราะรวมๆกันก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นเงินที่เขาเอามาเผา เขาคงมีความหวังอะไรบางอย่างนะ เขาคงไม่เอาเงินตัวเองมาเผาแบบบ้าๆบอๆหรอกนะ อีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวนะฮะที่เกี่ยวข้องกับกราฟนะ เจ้านี้ก็มีการเปรียบเทียบ โดยเอากราฟในอดีตนะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบหก และ สองพันยี่สิบ เนี่ย มาทำ pattern ก่อนที่จะเกิด halving นะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกครั้งนะก็จะลากประมาณนี้นะก็มีการพยากรณ์ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็น bull market ไหม แต่ bull market อาจจะมาก่อนก็ได้นะ อีกอันนึงนะฮะเป็นสกุลเงิน จริงๆมันเป็น stable coin นะ แอล ยู เอส ดี เนี่ยมันเป็น stable coin ที่รู้สึกว่าจะอยู่ใน ใช้ในแคน PancakeSwap นะผมก็วันนี้นะฮะลูกศิษย์ แชร์มาผมก็อืม ผมก็ลองไปหาข้อมูลนะมันสามารถ swap ได้ในกระเป๋านะไม่ว่าจะเป็น MetaMask หรือรู้สึกว่าจะกระเป๋านี่แหละ swap ผมก็เลยลองเอา ยู เอส ที ซี ยู เอส ที ดี นะฮะก็คือสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยไป swap ดูมันได้มาตั้งแปด แปดล้านน่ะ แปดล้านเนี่ย แอล ยู เอส ดี อ่ะงงอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ราคาตอนนี้เนี่ยในเอ่อรู้สึก CoinMarketCap เนี่ยมันอยู่ที่เท่านี้นะฮะคือตอนนี้มันเกิดอาการรวนนะ อ่าจริงๆเนี่ยตัว Twitter ที่เป็นทางการของสกุลเงินนี้เนี่ยนะฮะสกุลเงินไอ้ stable coin ตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าอย่าไป swap เพราะว่ามันอยู่ยังอยู่ในช่วงการโจมตีนะก็ก็เราก็ซื้อหวยไงก็เสี่ยงๆดูนะครับผมก็ไม่ได้แนะนำหรอกแต่มันก็กาวขำดีเหมือนกันเพราะว่า คุณดูมันลงนะเหมือนลูน่าไหมเหมือนเดะนะฮะเหมือนกันเปียบนะอ่าเหมือนลูน่าเลยนะลงมานะฮะเสร็จแล้วก็ราคาเนี่ยมันเคยลงไปเนี่ยนะฮะ เท่ากับลูน่าเลยนะถ้าเกิดเรามาดูเจ็ดวันนะแล้วมันก็ขึ้นนะเนี่ยตอนมันมันมันลงนะมันลงไปลึกมากเลยนะแล้วอยู่ดีๆมันก็ดีดขึ้นมาแล้วมันก็ร่วงลงไปอีกแล้วมันก็ดีดขึ้นมานะฮะราคาตอนนี้ผมเลยเอาแน่กับมันไม่ได้ว่าสรุปมันจะเท่าไหร่แน่นะเออไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่แน่แต่มันโชว์เนี่ยอยู่ ศูนย์จุดสามแปด สตางค์นะอ่าก็ว่ากันไปสำหรับตัว แอล ยู เอส ดี สรุปไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่นะฮะอันนี้แล้วก็ไปดูใน CoinGecko เนี่ยก็ปรากฏว่าราคามันอยู่ประมาณนี้นะตอนหนึ่งเหรียญนะอุปทานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่น นะฮะเยอะกว่า Luna อีกเอ้ยเยอะกว่า ยู เอส ที ซี อีกนะไอเนี่ยเก้าเอ่อ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะของเราเนี่ยมันแก้แค่เท่าไหร่เอง นะฮะนี่ เก้าพันเจ็ดร้อย เยอะมากเลยนะนี่ ที่มันเพิ่มขึ้นมานะราคามันก็ร่วงเป็นเหวแบบเนี้ยเหมือน อ่าลูน่ากับ ยู เอส ดี ซี เลยเนาะเออแต่ถ้าเกิดราคามันดีดขึ้นมาจริงๆอย่างที่มีการ กาวๆกันนะมันโตขึ้นเนี่ยมันก็ มันก็ถามว่ามันก็ร่วงลงหนักอ่ะแล้วมันก็พุ่งขึ้นนะฮะอันนี้เราอย่าไปเสี่ยงนะอย่าไปเสี่ยงทางเบี่ยงจะเสี่ยงเดิน ตอนนี้มันตกลงมาอีกแล้ว นะฮะคือมันขึ้นไปถึง ศูนย์จุดสามห้า แล้วมันก็ร่วงลงมานะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ อีกรอบหนึ่งนะก็ดูไปแล้วกันนะอันนี้สำหรับคนที่ เอ่ออยาก อยากซื้อหวยนะก็ลองไปสวอปดูแล้วกันขำๆนะฮะอย่าไป มุ่งมั่นตั้งใจอะไรมันมาก เพราะมันเป็นสกุลเงินที่มันไม่ได้แพร่หลายเหมือน ยู เอส ที ซี นะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งก็คือตอนนี้กลต.สหรัฐเนี่ยดำเนินคดีกับบริษัทบัญชีที่ตรวจสอบที่เกี่ยวข้องกับ เอฟ ที เอ็กซ์ นะ ว่าไอ้ก่อนที่คุณจะประกาศล้มละลายเนี่ยคุณทำอะไรกันอยู่นะ อันนี้ก็ว่ากันไปฮะ อีกอันนึงเป็นการตรวจสอบ Terraport DeFi ตอนนี้รู้สึกว่าได้รับการตรวจสอบจาก CertiK เนี่ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะขอให้ผ่านโดยเร็วนะ ส่วน Microsoft เองก็ตั้งทีมที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุน เอ ไอ นะ อีกอันนึงนะ The Crypt เอ่อ crypto dot com นะก็เปิดเทรดนะฮะ เอ็กซ์ อาร์ พี Doge Solana นะกับ Stablecoin ที่เกี่ยวข้องกับ PayPal อ่ะนะฮะ อันนี้เป็น Stablecoin ของ PayPal นะ KuCoin ก็มีการรายงานทรัพย์สินนะอ่าอีกอันนึงเป็นข่าว Honda นะยอมรับนะการชำระหนี้ หมายความว่าซื้อ เออ ซื้อ Honda นะด้วยอะไรฮะ ด้วย เอ็กซ์ อาร์ พี กับชิบะได้แล้วนะ คุณมีเงินพอ ก็ลองจ่ายด้วยชิบะดูนะฮะ อ่า อันนี้อีกข่าวหนึ่งอ่ะ เรามาดูข่าวกาวของเราดีกว่า CoinGecko ได้รายงานนะฮะว่า coin นะฮะ หรือโทเค็นเนี่ยที่คนไทยนิยมซื้อกันในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่า Luna นะ Luna Classic นี่ติดอันดับหนึ่งนะ Luna นี่ไม่ค่อยหลุดอะนะ คนไทยเนี่ยแปลว่าชอบซื้อหวย คือชอบซื้อเหรียญเล็กๆอ่ะที่หวังรวยทางลัดแม่นิสัยเหมือนผมเลยเนาะก็ Luna นี่ติดอันดับหนึ่งชิบะติดอันดับสองนะ แล้ว Baby Doge นะฮะติดอันดับเจ็ดนะ ฉะนั้นเนี่ยของเราก็ยังไม่หลุดโผนะอ่าทีมงานหรือชุมชนเรานี่ค่อนข้างแข็งนะฮะอยู่อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะเออปรบมือให้กับความกาวของชุมชนเราหน่อยนะยังยั้งยืนยงกันอยู่นะมีสองเหรียญที่เป็นเหรียญในชุมชนเรานะหนึ่งในสองสามเหรียญอีกอันนึงก็ตัวคริปโตสยามได้มีการพูดว่าเอ๊ะนะฮะตอนนี้บิตคอยขึ้นมา สองหมื่นแปดพัน เนี่ยเป็นสัญญาณนะฮะจบเอ่อขาขาไอ้ขาหมีหรือยังนะตอนนี้จะเป็นขาอะไรแทนนะขาหมีก็จะเป็นขากระทิงต้มนะฉะนั้นแล้วเนี่ยนักลงทุนสาย short นะก็แตะพอร์ตแตกนะฮะรวมๆกันเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวลองมาเช็คกันดูนะพอร์ตแตกประมาณเก้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า Allnode กับ Terra นะได้เปิดบูธผมก็ไม่รู้ว่าเป็นการเปิดบูธที่ไหนนะเขามีการถ่ายรูปอัปอัปเดตนะฮะเมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วว่าแวะทักทาย Luna นะรู้สึกว่า Cosmos นะฮะเปิดบูธนะมี Allnode อันนี้เป็นบูธของ Allnode อันนี้เป็นบูธของ Terra Classic ไหมนะ Terra นะบริษัท Terra ก็มีการบอกว่าภาคภูมิใจที่จะประกาศนะว่า เดี๋ยวเขาจะไปเจอกันที่อิสตันบูลนะฮะที่ตุรกีนะน่าจะเป็นการเปิดบูธอีกครั้งว่ากันไปนะยังไม่รู้ในรายละเอียดนะฮะส่วนปฏิทินนะฮะการขึ้นลงของบิตคอยน์ก็ยังคงเดิมนะฮะก็รอหลังราหูย้ายซึ่งเส้นนะฮะก็เริ่มมาถึงในช่วงราหูย้ายแล้วนะฮะราคาก็ดีดขึ้นมาในช่วงนี้ถ้าราหูย้ายไปแล้วจะเหลือดาวพฤหัสคู่เดียวนะฮะก็ย้ายวันที่สิบเจ็ดตุลาหกหกรอประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะฮะแท่งเทียนนี้ก็จะพุ่งทะยานขึ้นไปหรือไม่หลังจากนี้นะแต่ผมก็ หวังลึกๆนะว่าขอให้ทุกคนได้ยิ้มนะอีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวหลุดนะฮะว่า Microsoft เองเนี่ยกำลังที่จะไปเกี่ยวข้องกับ Bitcoin นะฮะเริ่มมีการทำกระเป๋าดิจิตอลนะฮะแผนงานนี้มันรั่วไหลออกมานะนี่ก็เป็นรายงานข่าว Microsoft นะกำลังจะสร้างที่เกี่ยว กำลังจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin นะกระเป๋าเงินนะคริปโตนะชื่อ Xbox นะฮะตามแผนงานที่รั่วไหลออกมาก็คือข่าวหลุดนั่นแหละส่วน Coinbase เองได้รับใบอนุญาตนะฮะให้ทำการปฏิบัติการเต็มรูปแบบในประเทศสิงคโปร์ก็แปลว่า Coinbase ได้รับใบอนุญาตในใกล้ๆเรา เอ ไอ ทำนาย Bitcoin อาจจะเข้าสู่นะ bull market จริงๆผมทำนายก่อน เอ ไอ อีกนะเออ ปลายเดือนตุลานี้นะใกล้จะเกิดขึ้นแล้วนะอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้สยามบล็อกเชนนะเดี๋ยวเราไปดูข่าวเนื้อข่าวกันนิดนึงบอก เอ ไอ ทำนายราคา Bitcoin นะว่าอาจเพิ่มขึ้นได้อีกในปลายเดือนตุลานี้ก็หลัง สิบเจ็ด ตุลาหกหกนะเขาบอกว่า สอง ตุลาราคา Bitcoin ดีดขึ้นมา ยี่สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐหลังจากที่ sideway มานานนะ อ่าซึ่งถือว่าเป็นน่าประทับใจนะก็อันนี้เป็นทางเทคนิค เอ ไอ พยากรณ์ สามสิบเอ็ด ตุลานี้ราคาอาจจะทะลุแนว สามหมื่น ดอลลาร์และจะขึ้นไป สามหมื่น นะประมาณ สามหมื่นสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะแม้ว่าการวิเคราะห์นี้จะเป็นการสัญญาณทางเทคนิคแต่เป็นการแต่ก็จะมีนักวิเคราะห์บางคนบอกว่าเออมันจะลงไหมนะว่ากันไปอันนี้แต่มันก็หลัง สิบเจ็ด ตุลาหกหก เห็นไหม เอ ไอ มาทีหลังเรานะเรามาก่อนการ อ่าส่วนเรื่องเหรียญนี้นะก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะราคามันเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงเอาแน่เอานอนไม่ได้นะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดกระโจนเข้าไปคุณอาจจะ เงินหายได้นะแต่ถ้าเกิดชอบอะไรนะฮะชอบ เสี่ยงนะชอบเสี่ยงหรือชอบความสะใจเนี่ยเหมือนซื้อหวยก็ไม่ว่าอะไรนะวิธีการมันก็คือเอ่อซื้อ ยู เอส ที ซี เอ้ย ยู เอส ที ดี อ่ะสกุลเงิน stable coin แล้วไป swap นะฮะในกระเป๋าของ chain รู้สึกว่าจะเป็น chain ของ Binance นะนะฮะเอ่อ บี เอ็น บี อ่ะนะ แต่ถ้าเกิดมันกลับไปที่หนึ่งดอลนี่ก็ โอ้โห ผมไป swap มาได้แปด แปดล้านดอลลาร์ แปดล้านเนี่ย แอล ยู เอส ดี อ่ะ ไปได้มานะ ถ้าเกิดมันขึ้นขึ้นไปหนึ่งดอลลาร์นี่ผมรวยเลยนะ เพราะอะไรแปด แปดล้านดอลลาร์นี่มากกว่าที่ Binance เขาเผานะฮะ Luna Sea อันนี้ก็ถือว่าเป็นการซื้อหวยเสี่ยงโชคแล้วกัน เพราะมีลูกศิษย์แนะนำมาว่าเอออาจารย์ราคามันขึ้นไปสองอะไรนะฮะ สองแสนเปอร์เซ็นต์นะมันน่าสนใจเนาะ ผมก็เลยบอก อืม เนี่ย ราคามันเพิ่มขึ้นไง มันมี มันเหมือนคล้ายๆว่า เนี่ย ทรงมันดูสินะฮะ มันเพิ่มขึ้น มันลงมาแล้วเพิ่มขึ้น มันลงมาเพิ่มขึ้น อันนี้มันเป็น มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ สองแสนเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ นะ ไม่รู้มันจริงหรือเปล่านะว่าอันนี้มันถูกเพราะว่าผมไป swap ราคามันถูกมากเลย พอ swap กลับราคามันก็เท่าเดิมนะ เออ ซึ่งตัว Twitter ของเจ้าของ Stablecoin เนี่ยเขาก็แนะนำนะว่าตอนนี้เนี่ย เออ อย่าพึ่งนะฮะไปซื้อขายนะ เพราะมันอยู่ในช่วงการโจมตีหาประโยชน์ ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ทีมเนี่ยตรวจสอบนะฮะ อย่าซื้อขายนะ อย่าซื้ออย่าขายอย่าอะไรพวกนี้ เดี๋ยวบัญชีคุณเนี่ยจะตกเป็นเหยื่อนะ ฉะนั้นคุณก็ต้องแยกบัญชีที่ไม่เกี่ยวข้องกับบัญชีอื่นนะ คือเปิดกระเป๋าใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกันนะนะ แล้วก็ถ้าเกิดถ้าคุณจะเสี่ยงนะ อันนี้ต้องบอกอย่างเงี้ย อันนี้เสี่ยง เสี่ยงพอๆกับซื้อลอตเตอรี่อ่ะ คือมันอาจจะปลิวไปเลยนะ เหรียญเนี่ย แต่ถ้าหวังรวยทางลัดก็ไม่แน่นะ เออ เอาก็ว่ากันไปเนอะ อันนี้ผมก็ลองไปซื้อขายดูโดยสวอปเหรียญนะ อ่ะ ใครสนใจมีความรู้ทางเทคนิคก็ลองไปทำดูอันนี้เกาๆนะฮะ อ่า ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดี